น้องอู้ยงามๆหักครับผม หักหน่อไม้โจดครับผม สวัสดีครับ มาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยล่ะครับผมครับมื้อนี้หนุ่มน้อยสิพามาเขาป่าหาหักหน่อไม้โจดอีกแล้วครับมื้อวานหนุ่มน้อยก็ไปหานะครับมื้อนี้ไปหาอีกพี่น้อง ไปหาเอาไปไว้หนึ่งนะครับหนึ่งไว้ถ้ากินครับผม หนึ่งไว้ถ้ากินในช่วงหน้าแล้งนะครับจักหน่อยหน่อไม้ก็เบิดแล้วพี่น้องช่วงนี้ก็หายากแล้วนะครับ ครับหนุ่มน้อยขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่เขามาติดตามรับชมคลิปของหนุ่มน้อยนะครับผม ไปครับเดี๋ยวไปถารุนถาชมน้ำกันนะครับ ว่ามื้อนี้หนุ่มน้อยจะได้หน่อไม้บ่นะครับ จะมานบ่ครับผม เดี๋ยวไปถารุนถาชมน้ำกันเลยครับ ครับอีกแหนงหนึ่งพี่น้อง หน่อใหญ่อยู่ครับ ครับ คุณนะพี่น้อง ครับเบิ่งก่อนนี้พี่น้อง หลายน้อยครับผม ครับ หน่อโจดเด้อครับนี่ อีกหน่อหนึ่งครับผม ครับหักแหนงหน่อไม้โจดนำกันเด้อครับ ครับผมเบิ่ง น้อง อู้ยเห็ดสักลากอยู่ครับ มาหักกับหนุ่มน้อยเด้อครับผม หักแหนงหนอโจดนำกันเด้อครับ พุ่นนะพี่น้อง ครับโอ้หน่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องนอนี่ นะครับเบิ่งนอนี่พี่น้องอู้ยงามๆหักครับผม อู้พุ่นนะ ครับก่อนนี้พี่น้องสองนอครับผม ปาดพี่น้องเมืองนอนี่ปาด มาลังการแท้พี่น้องนอไม่โจดครับผม อุ้ยพุ่นนะ โพดโพนอไม่โจดครับผม มาหักนำกันเลยครับ ฟังเสียงด้วยครับ เบิดพูน อลังการครับ นะครับหักหน่อไม้โจดครับผม อีกหน่อหนึ่งครับ ได้ครับได้หลายแล้วครับผมพายกระตากลับบ้านกันครับ ครับผมนี่คือผลงานการหาหน่อไม้พี่น้องพี่ของหนุ่มน้อยมื้อนี้ครับผมหน่อไม้โจดนะครับหน่อโจดครับปุ่น ได้แหนงอวบๆงามๆอยู่นะครับผมเอาไปไว้ทาหนึ่งไว้ทากินช่วงหน้าแล้งนะครับผม ช่วงที่หน่อไม้เพิ่นเบิดนะครับช่วงที่หน่อไม้บ่ออกพี่น้อง หนุ่มน้อยขอตัวกลับบ้านก่อนครับผม เอาครับเก็บออกจากตะกร้าพี่น้อง วันนี้หนุ่มน้อยจะมาปอกมาแกะให้พี่น้องเมืองน้ำครับผม เดี๋ยวมาปอกกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ครับ เพิ่นสิมี เปลือกรอบๆมานี่ จะมีห้อยเอาแกะตรงนี้ครับ ดึงออกพี่น้อง นี่ครับ รอยครับ แกะง่ายๆครับผม ตามรอบของเปลือกเพิ่นนะครับ ครับ ครับผม ครับ นี่ครับ มีทั้งแหนงหน่อยแหนงใหญ่นะครับ ครับ นี่คือผลงานการหาหน่อไม้พี่น้อง ปอกออกเรียบร้อยแล้วครับ ปอกเรียบร้อยแล้วครับ ที่หามาได้มื้อนี้นะครับผม แหนงน้อยแหนงใหญ่สับกันไปพี่น้อง ได้หลายอยู่นะครับ นี่พี่น้อง เป็นหนึ่งก็ได้หลายถุงอยู่ครับผม ครับหนุ่มน้อยขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยในการทำคลิปต่อไปในเด้อครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ